สมเป็นณเดชน์ผู้จัดอ้อมเผยตัวตนจริงหลังเวิร์กช็อปละครเรื่องใหม่ สมกับที่ใครๆก็ชมว่าเป็นซุปตาร์ติดดินมากๆคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ เพราะถึงจะโด่งดังระดับพระเอกเบอร์หนึ่งของประเทศ แต่ณเดชน์ก็ยังใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาไม่นิยมความหรูหราฟู่ฟ้าเหมือนดาราคนอื่น เห็นได้จากภาพไลฟ์สไตล์ของเจ้าตัวที่แฟนๆพบเจอนอกเวลาทำงาน ที่มักจะแต่งตัวธรรมดาธรรมดาสวมรองเท้าแตะ หรือโดยสารรถสาธารณะอยู่บ่อยๆ ล่าสุดผู้จัดคนสวยวิกสามพระรามสี่สาวอ้อมพิยดา ก็เผยภาพความชิลๆสบายๆของหนุ่มณเดชน์ให้แฟนๆชมอีกครั้ง หลังทั้งคู่กำลังจะได้ร่วมงานกันในละครเรื่องใหม่ของสาวอ้อม ซึ่งหนุ่มณเดชน์สร้างความประทับใจด้วยการปั่นจักรยานมาเวิร์กช็อปเลยทีเดียว โดยผู้จัดอ้อมโพสต์ภาพคู่และแคปชั่นน่ารักน่ารักว่า ปั่นจักรยานมาเวิร์กช็อป ทำงานเสร็จปั่นเล่นต่อ สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะทุกคน แฟนๆ หนุ่มณเดชน์อดใจรอกันอีกนิด มีความคืบหน้าโปรเจกต์ละครเรื่องนี้เมื่อไหร่ จะรีบนำมารายงานให้ทราบทันทีจ้า